คำว่าศีลเสมอกันเป็นคำที่คนยุคเรามาตัดทอนให้เข้าใจง่าย แล้วก็กลายเป็นคำพูดติดปาก จริงๆ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า จะเป็นคู่ครอง เพื่อนร่วมงาน หรือว่าญาติมิตรก็ตาม ถ้าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เข้ากันได้ รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ต้องมีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะคือน้ำใจเสมอกัน แล้วก็มีปัญญาเสมอกัน ความเสมอกันทั้งสี่ประการนี้ จะทำให้บุคคลมีความเข้ากันได้ แล้วก็มีความสุขที่จะอยู่ร่วมกัน ทีนี้พอมีการตัดทอนเหลือ เราศีลไม่เสมอกันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ทั้งๆ ที่คนที่เข้ากันได้ หรือว่ารู้สึกสนิทกันส่วนใหญ่ ศีลก็ไม่ได้เสมอกันเท่าไหร่ คนก็สงสัยว่า ตกลงเนี่ยธรรมะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะเห็นคนศีลไม่เสมอกันก็เห็นอยู่กันได้ จริงๆ มีเรื่องอื่นด้วย อย่างศรัทธามีใจที่เชื่ออะไรตรงกัน เชื่อในความเลวตรงกันก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนกัน อยู่ด้วยกันอย่างชั่วๆ นั่นแหละนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าความเชื่อไม่ตรงกัน แต่ปัญญาเสมอกัน คือรู้จักพูดด้วยเหตุผล มีปัญญาที่จะรักษาระยะห่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัย และมีลักษณะของการยอมถอย เช่น คุณอยู่ฝั่งนั้นไม่เป็นไร ก็อยู่กับความคิดของคุณไป ฉันอยู่ฝั่งนี้ก็ขออยู่กับความคิดแบบของฉัน แล้วก็หาด้านอื่นที่เข้ากันได้ แล้วก็มีความสุขอยู่ด้วยกันได้ ความเข้ากันได้ของมนุษย์ สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือความเป็นคนธาตุเดียวกัน ถ้ามีธาตุที่กลมกลืนกันในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น เป็นคนลุยๆ ด้วยกันอย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นธาตุเดียวกันแล้ว ไม่จำเป็นต้องศีลเสมอกัน คือลุยๆ ด้วยกัน ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเอามันด้วยกันเนี่ย ก็ไปด้วยกันได้แล้ว ทีนี้ที่จะมีความสุขอย่างแท้จริงเข้ากันได้เปี๊ยบเลยนะ ก็คือต้องมีศีลเสมอกัน ทั้งศรัทธา ศีล จาคะ แล้วก็ปัญญา อันนี้คือที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องศีลอย่างเดียว